5. อวิชชาสังโยชน์ คือสภาพที่ไม่รู้พระจตุราริยสัจธรรม คือโง่ พูดอีกทีก็ว่าโมหะ คือความมืดหลงแห่งจิต ในกรณีนี้หากจะมีผู้สงสัยว่า ความไม่รู้ในสภาวธรรมกล่าวคืออวิชชานี้ เหตุไฉนจึงยังเหลือติดค้าง คอยให้พระอรหัตตมรรคประหารอยู่อีก เพราะเมื่อมรรคเบื้องต่ำทั้งสามเกิดขึ้นแต่ละครั้ง ก็ได้เห็นพระจตุราริยสัจกำจัดอวิชชาได้ทุกครั้งไป เหตุไฉนจึงยังมีอวิชชาเหลืออยู่อีกเล่า น่าสงสัยนักหนา วิสัชนาว่า อย่าสงสัยเลย ทั้งนี้ก็เพราะมรรคเบื้องต่ำทั้งสามคือ พระโสตาปัตติมรรคหนึ่ง พระสกิทาคามิมรรคหนึ่ง พระอนาคามิมรรคหนึ่ง เมื่ออุบัติขึ้น ย่อมเห็นพระจตุราริยสัจกำจัดอวิชชาได้ทุกมรรคก็จริง